น่าจะเรื่องยาวแหวดศรีโพสต์หลังแจ้งความตลกดังฮายอาภาพรรู้เรื่องแล้วเดือดไม่ยอม จากกรณีที่จอยบียอนด์ควงแหวดศรีนครสวรรค์น้องสาวฮายอาภาพรขึ้นโรงพักอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี แจ้งความดำเนินคดีตลกดังข้อหาหมิ่นประมาท ซึ่งเหตุเกิดจากสาวจอยบียอนด์ถูกตลกชื่อดังไล่ออกจากงานไม่ให้ขึ้นคอนเสิร์ตพร้อมด่าทอจนเกิดเรื่องชุลมุน โดยแหวดศรีเข้ามาห้ามกลับถูกด่าไปด้วย งานนี้พี่สาวอย่างฮายอาภาพรทราบเรื่องแล้วก็ไม่ยอมเช่นกันล่าสุดสาวแหวดศรีนครสวรรค์ได้เคลื่อนไหวแล้ว โดยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยความในใจบอกว่า ฉันรักมาตลอดเหมือนพี่ชาย มีปัญหาอะไรคอยอยู่ด้วยปรึกษาเป็นกำลังใจกันมาตลอด พูดง่าย เธอเปรียบเสมือนญาติคนหนึ่ง เคยเตือนเธอเสมอให้แยกแยะ อย่าเอาอารมณ์ส่วนตัวมาใช้ในการทำงาน เธอจะทำอะไรฉันไม่เคยถือเธอ เพราะคือพี่ชายฉัน แต่สิ่งที่เธอทำมันส่งผลกระทบกับคนอื่นๆ ซึ่งเขาไม่ได้แคร์เธอเหมือนฉันนะ ขอบคุณสำหรับคำขอโทษ น้องไม่ถือสาพี่ เพราะรู้เป็นคนนิสัยแบบไหน แต่กับคนอื่นเขาไม่คิดแบบฉันนะ ไอพี่รัก ต่อไปอยากให้ช่วยคุมสติเวลาทำงานให้เยอะๆ เธอจะเป็นคนที่น่ารักและลดศัตรูของเธอลงได้เยอะ